สวัสดียามเช้า เช้าเลย บรรยากาศฝนตก จักสิเฮ็ดอิหยัง ตอนแรกว่าจะไปปลูกกกไม้ มาเบิ่งเชื้อเห็ดซั้นแหล้วบัดตานี้ ไม่รู้จะทำอะไร มาสำรวจดูว่าวันนี้ว่าจะเอาเชื้อไป นี่ว่าจะเอาเชื้อเห็ดไปปลูก สุดยอด อันนี้เชื้อเห็ดระโงกครับ อลังการแท้ เช้าวันฝนตก เชื้อเดินดีมากๆ สุดยอดมาก โอ้โห ถังบักใหญ่เลย ว่าจะเอาหมักใส่ถ่าน แต่ถ่านยังไม่ได้เผา ก็คงต้องเอาลงใส่ต้นยางนาเลย หัวเชื้อเห็ดระโงก